นำบทเพลง นำบทเพลง
ตบมือด้วย
Happy birthday
เออ To you.
Happy
Happy birthday
Happy birthday
birthday
to you.
to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ไม่ตั้งไว้บนกล่อง
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. มายืนเนี่ยยืนใกล้ไป
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy
Happy
Happy birthday to ขอให้
birthday
bye
อะไร
เออ
เอาตาจะไปเลี้ยงกิน
ขอให้ขอให้ป้าป้าทำไงนะ
เออ
เออโอเค
เพื่อที่จะอะไร
ไปจี
เออ
ไปจีจะเลี้ยงหนู
อ่ะ
อีกอันนึงของหนูโอ้อาจุ๊บจุ๊บหน่อยอาจุ๊บจุ๊บ
โอ้ เดี๋ยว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 เปิดไฟก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน
โอ้
อ่ะ ไฟไฟปิดอ่ะ
ติดข้างใน ใช่ไหม
มันมันพ่วงกันมาจากข้างในนี่
อ๋อใช่ อ่า อ่าจุ๊บจุ๊บก่อน อ่ะยืนยืนยืนจุ๊บจุ๊บกับป้าก่อน นี่ยืนยืน ยืนข้างบน
เออหายหาย
เอา เอาเอาไม่น้ำหน่อยที่ชื่นใจหน่อย
เออ
อืมสองข้างเลยสิสองข้างเลยไหม
โอ้กินหมดโอ้
สองข้างอีกข้างนึงเอา
สองข้างอีกข้าง
อีกครั้งหนึง
ค่อยกินกิน
อุ้ยเสียงดังเลย
งามๆเลยค่ะ อื
มันฟอดดัง
ม
ไป เอาช้อนมาตักเลยไหม
ๆเขาไม่มีมีดเหรอ
ไม่มี
เรื่องจะใส่ถุงก็ไม่เอาให้
หืม
ไม่เอาให้
ไม่เอาอะไรให้
ไม่เอา
ไหนอวยพรอวยพรว่าไงลูกอ่า
เรามีไหมอะที่บ้าน
อวยพรว่าไงครับ
อวยพรใหม่
อ่าอวยพรใหม่อวยพรอีกครั้งหนึ่ง
แม่ป๊าป๊า
ดังๆชัด
ให้ป๊าป๊าทำงานได้เงินเยอะๆอืม
ๆอืมเพื่อ เพื่ออะไรลูก
น่าจะเลี้ยงหนู
เออเฮ้อ
เอาประเด็นเดียวเลย
ไหนดู ดูหน้า
หน้าเหมือน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดิดูก่อนดูเค้กก่อนโอ้
ละ กินอันนี้แล้ว
โอ้เค้กใครซื้อเค้กมาให้ป้าให้ป้าป้า
ถ้า ถ้าคือคือให้
อืมเก่งมากโอ้โห